สวัสดีครับ พบกับครัวสนามนะครับ วันนี้ครัวสนามขอเสนอเมนู แซนด์วิชโรลไส้ปูอัดทูน่านะครับ วัตถุดิบมีดังต่อไปนี้นะครับ ขนมปังฟาร์มเฮาส์นะครับ มายองเนสหนึ่งถ้วยตวง ทูน่าครึ่งถ้วยตวง ปูอัดนะครับ ผักกาดหอมนะครับ ไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับเพื่อนๆ ขั้นตอนแรกนะครับ หั่นไส้ก่อนนะครับนำปูอัดนะครับ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ มาหั่นแล้วนะครับ ก็มาฉีกปูอัดเป็นเส้นนะครับ ให้เป็นเส้นฝอยๆนะครับ
เพื่อนำไปทำเป็นไส้แซนด์วิชนะครับ
เมื่อทำปูอัดเป็นฝอยๆเส้นเล็กๆเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการผสมไส้นะปลาทูน่าปูอัดและมายองเนสนะครับ ผสมรวมกันเลยครับเพื่อนๆ
ก็ใส่มายองเนสไปหมดเลยครับหนึ่งถ้วยตวงคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับเมื่อคลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปไปรีดขนมปังกันครับขั้นตอนนี้นะครับมารีดขนมปังนะครับเอามีดตัดขอบขนมปังออกนะครับในการรีดขนมปังจะได้แบนแบบง่ายๆนะครับ
ขั้นตอนนี้รีดขนมปังนะครับ ใช้ที่รีดขนมปังนะครับ หาซื้อได้ตามร้านทั่วไปครับ ร้าน ยี่สิบ บาทก็มีขายนะครับ แล้วก็เอาแผ่นที่สองมาวางต่อกันนะครับ เพื่อให้ขนมปังนั้นติดกันนะครับ รีดให้ติดกันนะครับเพื่อนๆใช้มายองเนสทาในส่วนที่ให้ติดกันนะครับ ให้ต่อกันนะครับ มายองเนสจะช่วยในการติดขนมปังนะครับเมื่อเรารีดขนมปังเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนำไปห่อเลยครับ อย่าทิ้งขนมปังไว้นานนะครับ เพราะขนมปังจะแห้งและทำให้ห่อยากนะครับ ไปห่อขนมปังกันเลยครับเพื่อนๆ ห่อแซนด์วิชครับ
ขั้นตอนนี้ห่อแซนด์วิชกันครับเพื่อนๆแซนด์วิชโรลไส้ปูอัดทูน่านะครับเมนูนี้ทำกินที่บ้านก็ได้หรือทำขายก็ได้นะครับใส่ไส้ลงไปนะครับขั้นตอนแรกก็ใส่ผักกาดหอมแล้วก็ตามด้วยไส้ปูอัดนะครับกับทูน่าแล้วก็ม้วนนะครับ ม้วนรอบหนึ่งแล้วก็เติมไส้เข้าไปนะครับ เติมไส้เข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ เราจะเติมไส้ทั้งหมดสามชั้นนะครับแล้วก็ม้วนนะครับ เสร็จนะครับ ก็หั่น ก็ใช้มือเล็กหั่นหัวออกนะครับ แล้วก็แบ่ง ให้เท่ากันนะครับ มือสิบมิลลิเมตร ชิ้นหนึ่งจะหั่นได้สี่ส่วนนะครับ แล้วก็จัดลงจานนะครับ ก็หั่นหัวออกนะครับ เพราะหัวจะไม่สวยนะครับ ชิ้นหนึ่งก็จะหั่นแบ่งได้สี่ท่อนนะครับท่อนก็ประมาณสัก เซนครึ่งนะครับ เราแบ่งครึ่งก่อนนะครับตอนนี้จะหั่นเป็นสี่ท่อน
ก็เสร็จแล้วนะครับเมนูแซนด์วิชโรลไส้ปูอัดทูน่านะครับหน้าตาน่ารับประทานมากเลยครับเพื่อนๆโอ้โหสุดยอดครับเมนูนี้สามารถทำขายได้นะครับชิ้นละห้าบาท หรือทำกินกันในครอบครัวที่บ้านนะครับ ยังไงฝากกดติดตามช่องครัวสนามกันด้วยนะครับทางเพจทาง YouTube นะครับวันนี้ขอตัวไปรับประทานก่อนนะครับ สุดยอดครับเมนูนี้